เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ข้าพเจ้า นางสาวปนัดดาจันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ขอรายงานการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ประกอบด้วย 2 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดำเนินการดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้ RPG 51 โมเดล จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับ และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ได้ดำเนินการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาจัดหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทและความสนใจของผู้เรียน โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เปิดห้องเรียนกีฬา ห้องเรียนอาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในสาขาช่างเชื่อม เกษตรศาสตร์ อาหารและโภชนาการ พร้อมจัดการเรียนรู้ด้วยครูผู้สอนตรงตามสาขา และได้เข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 จังหวัดบุรีรัมย์อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพตรงตามสาขาที่เรียน ได้แก่ สาขาช่างเชื่อม เข้ารับการฝึกประสบการณ์ที่บริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด สาขาอาหารและโภชนาการ เข้าฝึกประสบการณ์ที่บริษัทเซ็นทรัลเรสเตอรอง สาขาเกษตรศาสตร์ เข้าฝึกประสบการณ์ที่สถานประกอบการในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง สถานศึกษายังได้จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เช่น จินตคณิต สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาที่ 2 ได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพื่อตอบสนองความสนใจของผู้เรียน ด้านการกำกับคุณภาพมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลไปใช้พัฒนาการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการสอน รวมทั้งอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่มีประสบการณ์ด้านการวิจัย ทำให้ครูผู้สอนทุกคนสามารถใช้การวิจัยในชั้นเรียน แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนได้จริง จนสามารถเป็นแบบอย่าง และให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มงาน ตามกฎหมาย กฎระเบียบ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พร้อมทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน ได้พัฒนาระบบการดูแลและส่งเสริมผู้เรียน โดยจัดตั้งภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ อาทิ สถานศึกษาในเครือข่ายเดียวกัน โรงพยาบาลนางรอง คลินิกฟ้าใส สถานีตำรวจอำเภอนางรอง และปกครองอำเภอนางรอง เพื่อร่วมกันดูแลและแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างรอบด้าน รวมถึงกิจกรรม To be Number One และส่งเสริมการต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา มีการจัดโครงการส่งเสริมระเบียบวินัยและประชาธิปไตย โดยแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนเป็นผู้นำกิจกรรมของโรงเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อสื่อสารและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้คิดค้นและปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาพัฒนาสถานศึกษา ภายใต้ RPG 51 โมเดล โดยพัฒนามาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 3 ปี จนเกิดผลสัมฤทธิ์และความยั่งยืน เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถถ่ายทอดให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์กับครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประสานความร่วมมือ ระดมทรัพยากรทางการศึกษา โดยเฉพาะการจัดตั้งกองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ที่มอบทุนการศึกษาให้แก่ศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบันมาอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปี ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสทางการศึกษา อีกทั้งยังหาทุนจากหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชน เพื่อสนับสนุนผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และรอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีในสถานศึกษา ตลอดจนนำนวัตกรรมที่ได้สร้างและพัฒนาขึ้น โดยใช้รูปแบบ RPG 51 โมเดล มาคิดค้น ปรับเปลี่ยนในการบริหารจัดการสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ได้นำความรู้ ทักษะที่ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษาและตนเอง ดังนี้ รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รางวัลระดับชาติ 1. เด็กชายพงศกรอนันต์สุข เด็กชายอัชรายุทิพโกไสย เด็กชายนฤวรติศนานนท์ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทหุ่นยนต์ภารกิจ รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รายการแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐานบังคับมือชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 2 ประจำปีพ.ศ. 2568 2. เด็กชายกิติพัฒน์รุ่งสว่าง เด็กชายณัฐวัฒน์จิรมงคล ได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทหุ่นยนต์เลี้ยงแกะรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี การแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐานบังคับมือชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 2 3. เด็กชายเรืองกิจทองอยู่ เด็กชายชยพัฒน์อวนวังโมลินา เด็กชายสันติภาพสืบสุนทร ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทหุ่นยนต์เตะจุดโทษ รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รายการแข่งขันหุ่นยนต์พื้นฐานบังคับมือชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 2 ประจำปีพ.ศ. 2568 รางวัลด้านครูผู้สอน รางวัลระดับชาติ 1. นางสาววันดีสังโสม ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ด้านบริหารจัดการ 2. นางสุพางอนันต์ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน 3. นางนุชรีอ่อนน้ำคำ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12 รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการ โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ 4. นางสาวสุพรรษามังคลาดได้รับรางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12 รางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ และครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน 5. นายวัฒนชัยไพพนาคีรีเลิศได้รับรางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 12 ประจำปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ 6. นายชาตรีทุมมาไวยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครูผู้เป็นที่รัก ประจำปีพ.ศ. 2568 ระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ 7. นางสุภางอนันต์ และนางสาวอนุสราโกพลรัตน์เป็นครูผู้ควบคุมนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 ในการประกวดเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทย มารยาทในสังคม ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ระดับประเทศ จากกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลด้านสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ ดังนี้ 1. ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่ 12 ประจำปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย AI บนระบบ AWS Party Rock ในโครงการ Tag Digital Filter ทีมวงล้อขยะสู่ทอง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทีมสัตว์ป่าหายาก โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลหญิงเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม 4. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในรายการประกวดเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทย และมารยาทในสังคม ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2568 ระดับประเทศ จากกระทรวงวัฒนธรรม และข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 2 รางวัล รางวัลระดับภาคจำนวน 1 รางวัล ดังนี้ 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการเรียนการสอน ครั้งที่ 12 ประจำปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่ 12 ประจำปีพ.ศ. 2565 ถึง 2566 3. ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีวิธีการดำเนินการที่ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในข้อตกลง และสะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ มีการบริหารจัดการ มุ่งผลสัมฤทธิ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมาย เชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพได้ครบถ้วน ถูกต้องตามข้อตกลง เชื่อถือได้ และปรากฏผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษาได้ตามข้อตกลง ภายใต้ข้อตกลงประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสถานประกอบการ และภาคีเครือข่ายวิชาชีพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ